สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และหนังที่ผมจะสปอยในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง Uzumaki คำสาปก้นหอยมรณะนะครับผม เรื่องย่อคร่าวนะครับ ก็เกี่ยวหมู่บ้านคุโรสุที่โดนคำสาปก้นหอยมรณะครอบงำจนทำให้ผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยเกิดอาการเนื้อตัวบิดเบี้ยว กลายเป็นก้นหอยนะครับผม และสุดท้ายหมู่บ้านนี้นะครับจะจบลงอย่างไร จะมีคนตายไปสักกี่คน ก็ไปลองฟังสปอยกันได้เลยครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับดัดแปลงมาจากมังงะนะฮะ ใครที่เคยอ่านมังงะมาก่อนเนี่ยก็อาจจะพอรู้เรื่องราวไปบ้างนะครับ แต่ตอนจบของ Live Action กับมังงะเนี่ยมันจบไม่เหมือนกันนะครับผม และหลังจากนี้ก็คือสปอยนะครับผม ใครที่คิดจะไปดูนะฮะก็ปิดคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูนะฮะก็ฟังผมสปอยแล้วกันนะครับ เริ่มเรื่องนะครับก็เป็นเอกกำลังวิ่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 งจะไปที่โรงเรียนนะครับ แล้วจู่ไอ้เพี้ยนก็กระโดดออกมาแหว เป็นไงล่ะนางเอกตกใจไหม เนี่ยก็บอกว่าตกใจสิทำไมเธอถึงชอบมาเล่นอะไรพิเรนแบบนี้เนี่ยฉันต้องรีบไปโรงเรียนนะ ฉันขอทางหน่อย ไอ้เพี้ยนก็บอกว่าเธอน่ะมาเป็นแฟนฉันได้ไหมฮะเธอทำฉันกลัวอีกแล้วนะ ตอนนี้ฉันไม่ว่างฉันต้องรีบไปก่อนนะแล้วก็รีบวิ่งหนีไปนะครับก็เห็นพ่อของพระเอกเนี่ยกำลังเอากล้องเนี่ยถ่ายหอยทากอยู่นะครับนางเอกเนี่ยจะทักจะพูดยังไงก็ไม่ตอบเลยนะครับก็เลยงงๆนางเอกเนี่ยก็เลยเดินหนีไปนะครับไปรอพระเอกที่อุโมงค์พระเอกเนี่ยมันก็ขี่จักรยานมารับนะครับผมซึ่งตรงจังหวะนี้นะครับมันก็ทำให้รู้เลยนะครับว่านางเอกเนี่ยรักพระเอกมากนะครับซ้อนท้ายจักรยานแล้วก็ซบไปทำเป็นเพลงซึ้งๆแล้วพอทั้งคู่เนี่ย มานั่งที่สวนสาธารณะนะครับกำลังแกว่งชิงช้ากันอยู่เนี่ยนี่ก็บอกว่าการสอบครั้งนี้น่ะพระเอกก็คงทำได้ไม่ยากใช่ไหมล่ะเพราะเธอน่ะเป็นคนฉลาดอยู่แล้วล่ะเนาะวันนี้น่ะฉันเจอพ่อเธอด้วยนะกำลังถ่ายวิดีโอหอยทากอยู่ทักยังไงเรียกยังไงก็ไม่ยอมตอบเลยแต่ก็ไม่รู้สิฉันอาจจะทักคนผิดก็ได้นะพระเอกก็บอกว่าใช่แล้วล่ะนั่นน่ะพ่อฉันเอง ช่วงนี้น่ะเขาชอบทำตัวเพี้ยนๆแปลกๆส่วนเธอน่ะอยากจะหนีไปกับฉันไหม ออกไปจากเมืองนี้ด้วยกันนางเอกก็งงเลยนะครับแบบอ้าวทำไมมาชวนกูหนีวะก็เลยแบบเอ้ยจะดีเหรอเราจะไปกันยังไงจะทำยังไงพระเอกก็บอกโอเคโอเค เอาเป็นว่า เลิกสนใจเรื่องนี้ไปก่อนแล้วกันนะเรามากลับบ้านกันเถอะซึ่งพระเอกเนี่ยผมจะขอเรียกแว่นแล้วกันนะแล้วพอคืนนั้นเนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยก็เจอพ่อแว่นเนี่ยเอากล้องวิดีโอมาถ่ายสิ่งที่พ่อของนางเอกกำลังทำอยู่นะครับซึ่งพ่อของนางเอกเนี่ยมีอาชีพปั้นดินนะครับเวลาปั้นเนี่ยมันก็จะต้องให้ดินเนี่ยเป็นวงกลมวงกลมวงกลมเป็นลายก้นหอยพ่อของแว่นเนี่ยแม่งเอากล้องวิดีโอมาถ่ายแล้วก็แบบโอ้ยก้นหอยเนี่ยมันวิเศษที่สุดจริงๆมันสุดยอดมากๆเลยนะผมอยากให้คุณน่ะทำจานให้ผมใบหนึ่งได้ไหมเป็นลายที่เป็นก้นหอยน่ะ นะสุดยอดเลยโอ้โหก้นหอยส่องเข้าไปสิส่องเข้าไปดูลายนั่นสิโอ้มันสุดยอดจริงๆนะตอนเนี้ย มันก็รู้สึกได้เลยว่าพ่อของแว่นเนี่ยมันแปลกๆแล้วก็ทำตัวพิลึกพิลึกแล้วนะครับแล้วพอเนี่ยกลับไปที่ห้องนะครับก็เปิดอัลบั้มรูปดูก็เจอรูปของนางกับแว่นเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยนะครับเวลานางเอกร้องไห้เนี่ยแว่นเนี่ยก็จะมาปลอบใจเวลาแม่ของนางเอกเสียเนี่ยแว่นก็มาปลอบมาอยู่เคียงข้างบอกว่าแม่เธอเสียนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะเป็นแม่ให้เธอเอง นางเอกในสมัยเด็กก็บอกว่า เธอน่ะเป็นผู้ชายเธอจะมาเป็นแม่ฉันได้ยังไงฮึก็ทำให้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยไปโรงเรียนก็เจอไอ้เพี้ยนเนี่ยกระโดดมาแว่อีกแล้ว ซึ่งเนี่ยก็บอกว่าทำไมเธอทำแบบนี้อีกแล้วล่ะไอ้เพี้ยนฉันไม่ชอบเลยนะกับงานอดิเรกของเธอน่ะไอ้เพี้ยนก็บอกว่าการฉันชอบเล่นแบบนี้นี่นาตกลงน่ะเธอจะมาเป็นแฟนฉันได้ไหมฉันชอบเธอจริงๆนะเพื่อนนางเอกก็บอกว่า เธอน่ะเลิกหวังไปเลยนะนางเอกเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วย่ะ เขาชื่อตาแว่นคุงและอย่ามายุ่งอีกล่ะไอ้เพี้ยนก็เลยบอกว่าผมรู้และผมน่ะไม่ยอมไอ้แว่นคุงหรอกนะผมชอบคุณจริงๆนางเอกและในขณะที่นางเอกกำลังเดินอยู่นะครับก็มีคนกระโดดบันไดลงมาตายนะครับสมองไหลหัวแตกเลือดไหลออกมาเต็มหน้าเลยนะครับซึ่งตรงที่คนตายตรงนั้นเนี่ยเป็นช่องว่างของบันไดวนด้วยนะครับผมซึ่งนางเอกได้ยินเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ไปอ้วกในห้องน้ำแล้วบอกโอ้โหแบบทำไม มันมีคนฆ่าตัวตายในโรงเรียนได้ไงเนี่ยโอ้โหฉันเห็นเต็มๆเลยอ้วก อ้วก ซึ่งในขณะที่อ้วกอยู่นั้นนะครับในห้องส้วมเนี่ยก็มีผู้หญิงเดินออกมานะครับซึ่งผมจะขอเรียกอีผู้หญิงคนนี้ว่าอีเด่นแล้วกันนะอีเด่นก็พูดขึ้นมาว่า คนที่โดดลงมาตายเนี่ย โชคดีนะได้กลายเป็นจุดสนใจ แต่มันจะมีความหมายอะไรล่ะถ้าเราไม่มีชีวิตฉันคิดว่าการที่เป็นจุดสนใจและเป็นจุดเด่นน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยล่ะอีเด่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเพี้ยนตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วพอเลิกเรียนนางเอกเนี่ยก็มาหาแว่นแล้วก็เล่าเรื่องที่คนโดดลงมาตายให้ฟังแว่นเนี่ยก็บอกว่าลายก้นหอยน่ะมันจะเป็นลายที่ทำให้คนสนใจมันก็เหมือนกับบันไดวนไงล่ะ ถึงทำให้มีคนโดดลงไปตาย ตั้งแต่ฉันเข้ามาที่เมืองนี้เนี่ยฉันก็รู้สึกปวดหัวแล้วนะ เธอไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอแล้ววันก่อนน่ะพ่อฉันไปที่บ้านเธอใช่ไหมเนี่ยก็บอกว่าใช่แล้วเขาอยากให้พ่อฉันน่ะทำจานที่เป็นลายก้นหอยไงล่ะ ฉันว่ามันคงไม่เกี่ยวอะไรกันมั้งมันคงไม่มีอะไรพิเศษหรอกแวนก็บอกว่าไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะ ถ้าเธอไม่รู้อะไรน่ะก็อย่าพูดดีกว่าพ่อของฉันน่ะหลังๆเนี่ยก็เอาแต่ดูก้นหอยงานการไม่ทำเก็บสิ่งของที่มันเกี่ยวก้นหอยไว้ที่บ้านเต็มไปหมดจนถึงช่วงเย็นนะ เขาเนี่ยกำลังจะกินลูกชิ้นปลาที่เป็นลายก้นหอย เขากินเข้าไปกิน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 เขากินไม่หยุดเลยแล้วพอลูกชิ้นปลาหมดน่ะพ่อของฉันก็อารมณ์เสียแล้วก็เอาตะเกียบเนี่ยไปวนน้ำซุปให้เป็นน้ำวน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 นางเอกเนี่ยฟังแล้วมันก็แบบ ตลกจังไอ้แว่นก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกนะถ้าวันนี้เธอว่างเนี่ย ก็มาที่บ้านฉันสิแล้วพอมาถึงบ้านนะก็เจอพ่อแว่นเนี่ยกำลังด่าแม่แว่นเลยบอกว่าเธอกล้าดียังไงเอาของสะสมก้นหอยของฉันไปทิ้งแม่แว่นเนี่ยก็บอกว่าคุณคะคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วนะคะคุณเลิกไปสนใจไอ้ลายก้นหอยได้แล้วกลับมาทำงานกลับมาเป็นคนเดิมนะคะพ่อแว่นก็บอกว่าช่างเถอะ ของน่ะมันทิ้งไปแล้ว แต่พวกเธอรู้ไว้ด้วยว่าลายก้นหอยน่ะ ฉันก็สามารถทำมันเองขึ้นมาได้เอ้าดู แล้วมันก็ถอดแว่นออกมานะครับแล้วก็กรอกตาเป็นวงกลมเป็นวังวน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 เลยฮะนางเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ตกใจมากจนสลบไปเลยนะครับผมซึ่งมันก็ดูหลอนจริงๆอะนะแล้วพอวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ไปเรียนตามปกตินะฮะแล้วจู่ๆก็มีนักเรียนคนหนึ่งเข้ามานะครับซึ่งผมจะขอเรียกนักเรียนคนนี้ว่าอืดอาดแล้วกันนะเพราะมันแบบเป็นคนที่ทำอะไรช้าอืดอาดนะครับซึ่งเข้ามาพร้อมกับตัวเปียกฝนเป็นทั้งตัวแล้วก็มีคราบเหนียวๆเต็มไปหมดเลยอาจารย์ที่เห็นเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะ ทำไมอืดอาดนายมาทำอะไรในเวลานี้เนี่ยทำไมมาช้าจัง แล้วทำไมถึงนายเนี่ยถึงชอบมาเรียนแค่วันที่ฝนตกเท่านั้นล่ะนักเรียนในห้องที่มันเป็นพวกนักเลงนักเลงหน่อยผมจะเรียกว่าไอ้ห้าวแล้วกันนะก็บอกว่าเนี่ยไอ้อืดอาดเนี่ยมันช้าอย่างเงี้ยช้าเป็นเหมือนหอยทากอะครับฮ่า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 ทุกคนในห้องก็หัวเราะเยาะกันนะครับอาจารย์เนี่ยก็บอกว่าเอ้าอืดอาด ไปนั่งที่โต๊ะได้แล้วไป และในขณะที่อืดอาดมันเดินอยู่เนี่ยก็ดังสืบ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 คือเดินได้ช้าเยื้องย่างพอห้าวเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เอาขาไปขันนะครับจนทำให้อืดอาดเนี่ยล้มแล้วเมือกเนี่ยมันก็กระเด็นมาใส่หน้าไอ้ห้าวนะครับไอ้ห้าวก็โอ้ยน่ารังเกียจชิบหายมึงทำไมทำตัวแบบนี้ไอ้อ้วนแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบเตะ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 แต่ในตอนนั้นเองนะครับที่หลังของอืดอาดเนี่ยมีเปลือกหอยปูดขึ้นมาคล้ายกับหอยทากด้วยนะครับและภาพก็ตัดมาทางฝั่งแว่นและก็แม่ที่ต้องมาปรึกษากับจิตแพทย์นะครับเลยทำให้ไม่อยู่บ้าน ส่วนนางเอกเนี่ยพอกลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ยพ่อก็บอกว่า พ่อทำจานเสร็จแล้วนะลายก้นหอยเนี่ยลูกช่วยเอาไปส่งให้ที่บ้านของแว่นได้ไหม พอนางเอกห่อไปเนี่ยแต่ตะโกนเรียกเนี่ยก็ไม่มีใครออกมารับก็เลยเดินเข้าไปเองเลยแล้วก็ทำให้พบว่า พ่อของแว่นเนี่ยตายในถังซักผ้านะครับผมซึ่งนางเอกเนี่ยก็ช็อกมากๆเลยนะครับแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็เลยจัดงานศพให้กับพ่อแว่นนะครับแต่ในขณะที่เผาศพอยู่นั้นนะครับควันเนี่ยก็ลอยขึ้นมาเป็นก้นหอยนะครับจนทำให้แม่แว่นเนี่ยตกใจแล้วก็กลายเป็นสติแตกไปเลยนะครับและกลุ่มควันนั้นนะครับก็โดนดูดลงไปในบ่อน้ำนะครับตัดมาอีกทีนึงเนี่ยแว่นเนี่ยก็ต้องพาแม่ไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็กุ้มเลยว่าพ่อก็ตายไปแล้วแล้วแม่เนี่ยยังจะมาเป็นบ้าอีกทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากคำสาปก้นหอยแน่ๆ แล้วจู่ๆก็มีนักข่าวเดินมานะครับแล้วก็บอกว่านี่แว่นคุงใช่ไหม ผมคือนักข่าวนะผมมีเรื่องจะคุยหน่อยผมรู้สึกว่าการตายของพ่อคุณเนี่ยมันมีเงื่อนงำและมันก็มีปริศนานะ เท่าที่ผมเคยหาข้อมูลมาเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับคำสาปมรณะก็ได้คุณพอจะมีข้อมูลอะไรให้ผมบ้างไหม แว่นเนี่ยก็เลยไปพานักข่าวมาที่บ้านนะครับแล้วก็ให้ดูวิดีโอที่พ่อมันเคยถ่ายเอาไว้ซึ่งก็ถ่ายพวกหอยทาก แล้วพอไปตอนท้ายเทปเนี่ยก็มีภาพตอนที่ ก่อนที่พ่อแว่นเนี่ยจะใส่ตัวลงไปในเครื่องซักผ้า โดยที่เขาเนี่ยเอากระจกแผ่นกลมๆเนี่ย ไว้ตรงข้างใต้เครื่องซักผ้าด้วยนักข่าวก็เลยรู้สึกว่า มันแปลกมากๆเลยนะยังไงเนี่ยผมขอม้วนวิดีโอเทปเอาไปวิเคราะห์ได้ไหมแล้วเดี๋ยวถ้าผมได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะผมจะมาบอกคุณซึ่งในตอนนั้นเองก็ดึกแล้วนะครับนักข่าวเนี่ยก็เลยจะอาสาพานางเอกไปส่งที่บ้านซึ่งก็เจอพ่อของนางเอกเนี่ยตัดหน้ารถนะครับกำลังเดินถือโคลนที่เอามาจากบ่อน้ำนั้นด้วยนางเอกเนี่ยก็ถามพ่อพ่อเป็นไรปะคะพ่อมีอะไรไหมทำไมมาเดินอะไรดึกๆคนเดียวล่ะ ซึ่งพ่อมันเนี่ยก็ทำหน้าแบบไม่เป็นไร ซึ่งก็น่าสงสัยมากเลยนะครับว่ามันเป็นบ้าอะไรแต่ในคืนนั้นเองเนี่ยนางเอกมันก็ยังหลอนไม่หายนะครับเก็บภาพพ่อของแว่นคุงที่ตายในเครื่องซักผ้าไปฝันเลยนะครับผมซึ่งก็ทำให้นางเอกเนี่ยตื่นขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ลงไปดูพ่อว่าทำอะไรซึ่งพ่อนางเอกเนี่ยก็กำลังดูเตาเผาอยู่ครับดูแบบใกล้ชิดเลยนะ แล้วพอพ่อมันเห็นว่านางเอกเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็บอกว่าอย่ามายุ่งไปนอน ไปนอนได้แล้ว บอกแล้วไงว่าอย่ามาที่นี่ ซึ่งนี่ก็งงเลยว่ากูแค่จะมาหาพ่อเฉยแต่พอพ่อไล่นะมันก็เลยต้องไปนอนต่อนะครับส่วนแว่นเนี่ยก็ไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็พบว่ามีรอยเลือดอยู่บนเตียงพอเปิดผ้าห่มมาเนี่ยก็พบว่าลายนิ้วมือเนี่ยโดนตัดออกไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าแม่ของแว่นเนี่ยตอนนี้หลอนมากนะครับเห็นลายก้นหอยที่ไหนไม่ได้นะครับจะต้องทำลายจะต้องตัดทิ้งนะฮะแล้วพอวันรุ่งขึ้นไปเรียนนางเอกเนี่ยก็ไปเรียนวิชาพละนะครับแล้วก็เจออีเดนเนี่ยกำลังโดดข้ามสิ่งกีดขวางอยู่ซึ่งตอนนี้ผมของอีเดนเนี่ยกลายเป็นม้วนเป็นก้นหอยแล้วดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับผู้คนเนี่ยก็ต่างพากันปรบมือนะซึ่งแต่นางเอกเนี่ยกำงงว่าทำไมผมมึงประหลาดประหลาดวะและอีกทางด้านนึงนะครับไอ้ห้าวนะครับที่เคยไปกระทืบไปอืดอาดเอาไว้เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มทำตัวอืดอาดแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็วันๆเนี่ยก็เอาแต่กินน้ำกิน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 เยอะมากเลยนะครับผมซึ่งก็ทำให้รู้เลยนะครับว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็กำลังโดนคำสาปก้นหอยมรณะอยู่นะครับแล้วพอเลิกเรียนนางเอกเนี่ยก็ไปหาแว่นที่โรงพยาบาลนะครับซื้อขนมเค้กมาฝากแม่ของแว่นด้วยแต่แว่นเนี่ยก็บอกว่า ไอ้เค้กที่เป็นวิปครีมเป็นก้นหอยแบบนี้เนี่ยต้องทิ้งไปให้หมดเลยนะต้องเป็นเค้กหน้าเรียบเท่านั้น แม่ผมน่ะตอนนี้หลอนมากเห็นอะไรเป็นก้นหอยไม่ได้เลย แล้วพอไปเจอกับแม่เนี่ยก็พบว่าที่มือเนี่ยก็คือต้องทำแผลนะครับส่วนหัวเนี่ยก็เดาว่านางเนี่ยคงจะโกนผมทั้งหมดทิ้งเลยนะครับแล้วก็น่าจะทำร้ายหัวตัวเองที่เป็นรอยก้นหอยแล้วสักพักนักข่าวก็โทรมาหาแว่นเพื่อจะอธิบายเรื่องสาเหตุการตายของพ่อแว่นแล้วก็เรื่องอาถรรพ์คำสาปก้นหอยในเมืองนี้ก็เลยจะชวนออกมาคุยกันข้างนอกพอแว่นเดินอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็สังเกตเห็นโปสเตอร์ว่าในรูหูของคนเนี่ยหูชั้นในเนี่ยจะมีรูปหอยโข่งอยู่ ก็เลยรีบดึงโปสเตอร์นั้นออกมานะเพราะกลัวว่าถ้าแม่รู้เนี่ยจะต้องทำร้ายร่างกายตัวเองอีกแล้วพอเดินออกมาเรื่อยๆเนี่ย ก็เจอไอ้เพี้ยนนะครับมาดักหน้าแล้วก็บอกว่า ฉันน่ะรักเธอมากนะรู้ไหมแต่ฉันน่ะมีวิธีอยู่นะ ที่ทำให้เธอน่ะจดจำฉันไม่ลืม และในระหว่างที่นักข่าวเนี่ยมันกำลังขับรถมาอยู่ไอ้เพี้ยนเนี่ยมันก็กระโดดเข้าไปให้รถของนักข่าวเนี่ยชนเลยนะครับผมแล้วแม่งก็ตายติดอยู่ตรงล้อนั่นน่ะส่วนนักข่าวเองเนี่ยก็หน้ากระแทกกระจกจนตายเลยนะครับมีลูกตาปิ้นออกมาตรงกระจกด้วยนะโหดมากช็อตนี้ซึ่งภาพเนี่ยผมก็อาจจะเอาลงไม่ได้นะครับมันสยองขวัญเกินไปนะเดี๋ยวโดนแบนและในคืนนั้นที่โรงพยาบาลนะครับก็มีตะขาบตัวหนึ่งครับกำลังเดินกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจะเข้าไปในหูของแม่แว่นแต่แม่แว่นเนี่ยมันก็ตื่นขึ้นมาก่อนแล้วก็เขวี้ยงตะขาบทิ้งไปแล้วก็เอากระถางต้นไม้เนี่ยโยนใส่ด้วยนะครับแต่กลายว่าไอ้ตะขาบตัวนั้นเนี่ยก็คือวิญญาณพ่อของแว่นเองนะครับมาตามหลอกหลอนแล้วก็บอกว่ารู้ไหม ในหูของแกเนี่ยมีก้นหอยอยู่นะแกเนี่ยต้องมาเป็นก้นหอยกับฉันมานี่มาก้นหอยก้นหอยในหูแกมีก้นหอยก้นหอยแม่แว่นเนี่ยมันก็หลอนแล้วก็กลัวมากเลยครับแล้วก็หยิบเศษกระถางต้นไม้ที่ทำแตกไปทิ่มเข้าหูตัวเองตายเลยนะครับผม แล้วพอถึงวันที่ต้องเผาศพแม่แว่นคุงนะครับก็กลายว่าควันที่ขึ้นมาตรงเมรุเนี่ยเป็นควันรูปหน้าของพ่อแม่กำลังกลืนกินกันไปกลืนกินกันมานะครับผมและในตอนนั้นเองที่เมืองแห่งนี้เนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องความอาถรรพ์แล้วนะครับจนมีนักข่าวเนี่ยมาสัมภาษณ์ แล้วก็ได้พบว่าตอนนี้อีเดนเนี่ยผมแม่งเริ่มกลายเป็นม้วนก้นหอยแล้วขยายใหญ่จนผมบังเพื่อนเต็มไปหมดทางเดินเลยนะครับแล้วก็เริ่มมีเด็กนักเรียนบางคนนะเริ่มกลายร่างกายเป็นหอยทากแล้วนะครับส่วนพ่อของเอกที่เป็นช่างปั้นนะครับตอนนี้ก็เอาแต่มองลายก้นหอยที่อยู่ภายในเหล็กกลมนะครับพอเนกกลับมาถึงบ้านเนี่ยซึ่งแว่นเนี่ยก็มาด้วยนะครับนางเอกเนี่ยก็ถามว่าพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ในห้องเตาเผาหรือเปล่าในห้องเตาเผาเนี่ย มีแต่ดินปั้นที่เป็นลายก้นหอยทั้งนั้นเลยนะครับไอ้แว่นเนี่ยมันก็เริ่มอยู่ๆก็ทรุดตัวลงมาแล้วครับแล้วก็พบว่าขาของมันตอนนี้ม้วนขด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 จนไม่สามารถเดินได้แล้วนะครับนางเอกหนีไปนางเอกผมโดนอาถรรพ์แล้วแต่เธอต้องไม่โดนนะเธอต้องรีบหนีไปจากที่นี่ นางเอกเนี่ยมันก็เลยเข้าไปก่อนนะครับแล้วว่าเธอห้ามตายนะไหนว่าเธอจะปกป้องฉันไงล่ะอย่าตายอย่าตาย แล้วพอแว่นมันได้สติกลับมาอีกครั้งนะครับกลายว่าตอนนี้แม่งเหมือนแบบทั้งข้างล่างข้างบนเนี่ยตัวบิดเป็นเกลียวนะครับแล้วก็พุ่งเข้ามาหานางเอก นางเอกมาเป็นเกลียวด้วยกันเถอะแล้วพอภาพตัดมาอีกทีนะครับก็เป็นภาพเหล่าคนที่โดนอาถรรพ์คำสาปก้นหอยเนี่ยครอบงำนะครับอย่างเช่นอีเดนนะครับตอนนี้ก็ผมเป็นก้นหอยไปทั่วหัวแล้วนะครับแต่กลายว่าโดนเส้นผมเหล่านั้นเนี่ยดูดพลังชีวิตจนแห้งตายไปเลยนะครับ ส่วนพ่อของนางเอกเนี่ยที่เอาแต่ซองเหล็กที่อยู่ในก้นหอยเนี่ยก็คือแทงตาตัวเองตายนะครับ และนักข่าวที่มาทำข่าวเนี่ยพอขับรถอยู่เนี่ยก็รถชนกับข้างทางจนตายกระเด็นออกมากลายเป็นหอยทาก และแว่นคุงเนี่ยก็ตายในสภาพที่ตัวบิดเกลียวทั้งตัวเลยนะครับผมและหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับซึ่งหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้เฉลยด้วยนะว่าสุดท้ายนางเอกรอดหรือเปล่านะฮะและหลังจากนี้นะครับก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะดัดแปลงมาจากมังงะเนี่ยแต่มันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับคือมันรู้ว่าควรจะตัดทอนส่วนไหนออกไป ควรจะเน้นตรงไหนมากขึ้นอย่างเช่นไอ้ตัวไอ้เพี้ยนเนี่ยที่มันชอบออกมาแว่นางเอกเนี่ยคือในมังงะเนี่ยพอมันตายอยู่ใต้ท้องรถแล้วเนี่ยตรงล้อแล้วเนี่ยมันจะเหมือนมีสปริงเข้าไปในร่างกายแล้วทำให้ตัวมันเนี่ยกลายเป็นกล่องตกใจกระโดดมาเหยงเหยงเหยงหลอกนางเอกอีกทีนึงด้วยนะหรือว่าอย่าง ตัว อืดอาดกับไอตัวไอ้ห้าวเนี่ยในมังงะเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นหอยทากแล้วก็คลานเลื้อยอยู่ในโรงเรียนแล้วก็สุดท้ายก็มาผสมพันธุ์กันเองด้วยหรืออย่างตัวเพื่อนนางเอกที่ผมสั้นเนี่ยในหนังผมสั้นนะแต่ในการ์ตูนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่มันเหมือนพยายามจะแย่งไอ้แว่นอยู่คือเหมือนประมาณว่าชอบพระเอกเหมือนกันก็เลยจะมาแย่งกันซึ่งตรงเนี้ยมันก็ตัดทอนออกไปนะซึ่งเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นในการ์ตูนเนี่ยมันจะเป็นตอนตอนนึงเลยนะแต่ในหนังเนี่ยมันจะเน้นไปถึงเรื่องความสยองขวัญความอาถรรพ์ที่เกิดจากพ่อของไอ้แว่นถ่ายทอดมาสู่แม่จากแม่เนี่ยถ่ายทอดมาสู่ไอ้แว่นจนสุดท้ายเหมือนแบบครอบครัวนี้มันก็ตายไปกันหมดเลยนะครับแต่จริงๆนะผมไม่ค่อยชอบตอนจบที่ไอ้แว่นเนี่ยมันตายแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับที่อยู่ๆมันแบบเหมือนจะไปคลี่คลายอะไรบางอย่างแล้วกลายว่าอ้าวอยู่ๆพระเอกมึงจะตายก็ตายแบบอย่างนี้เลยเหรอ แต่คืออย่างในการ์ตูนเนี่ย มันจะมีเมืองที่อยู่ใต้บ่อน้ำลงไปอีกซึ่งไอ้บ่อน้ำแห่งนี้มันมีความสำคัญมากเลยนะแต่ ในหนังเนี่ยมันกลับไม่ได้พูดนะครับผมแต่ผมก็เข้าใจได้ว่าในการ์ตูนเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะ2เล่มจบนะแต่เขาเอามายัดให้อยู่ในหนังชั่วโมงครึ่งได้เนี่ยผมก็ถือว่าเขาก็ค่อนข้างเก่งแล้วนะครับแล้วก็เหมือนพยายามเลือกประเด็นที่มันทำให้ดูตื่นตาตื่นใจอย่างตัวพ่อของนางเอกเนี่ยในการ์ตูนเนี่ยผมจำได้ว่าเขาน่าจะมีชีวิตอยู่อีกนานเลยนะไม่ได้แบบบ้าเอาเหล็กแทงเข้าไปในตาตัวเองเนี่ยแต่คราวนี้ มันก็คงอยากจะทำให้เหมือนกับว่าเรื่องนี้มันดูกลมขึ้นนะไม่ต้องแบบต่อไปยาวๆซึ่งผมว่ารวมๆเขาทำออกมาได้ดีนะครับและถ้าพูดถึงเรื่อง production นะครับผมว่าการเล่าเรื่องและเทคนิคการตัดต่อของมันเนี่ย support กันได้ดีมากๆเลยนะอย่างเช่นแค่ฉากที่พระเอกเนี่ยมันรับโทรศัพท์จากนักข่าวอ่ะคือจริงๆมันจะปล่อยเป็นช็อตนี้นิ่งๆไปเลยก็ได้นะแต่คราวนี้มันเลือกที่จะใช้วิธีแบบ jump cut ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไป ที่ใกล้ๆหน้าพระเอกขึ้นเรื่อยๆหนังเนี่ยมันก็บิวให้เห็นถึงความแปลกความเพี้ยนความประหลาดของหมู่บ้านแห่งนี้ได้ทุกซีนอ่ะหรือว่าถ้ามันมีซีนไหนที่ตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่มันใหญ่ๆอย่างเช่นสวนสาธารณะอย่างเงี้ย มันจะมีเหมือนแบบใส่กิมมิคเล็กๆไปเป็นวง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 ซึ่งมันเล็กมากจริงๆอ่ะแต่พอเห็นแล้วมันเราก็รู้สึกได้เลยว่า มันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันใส่อยู่ ซึ่งผมว่าตรงนี้แหละที่มันทำให้หนังมีเสน่ห์นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็กล้าที่จะใช้เทคนิคการถ่ายภาพแล้วก็การตัดต่อเนี่ยเข้ามาใส่ทุกช่วงเวลาเลยนะครับ ซึ่งก็ยอมรับว่าบางเทคนิคเนี่ยดูแล้วมันก็อาจจะดูก้องแก๊งดูเหมือนดูตลกมากกว่า แต่บางอันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ทำงานกับคนดูได้ดีนะ ก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยนอกจากการเล่าเรื่องที่มันกระชับ แล้วก็เป็นก้อนที่ดูกลมแล้วเนี่ยการตัดต่อเนี่ยมันก็ส่งเสริมกับตัวหนังและทำให้คนดูเนี่ยสามารถติดตามได้เรื่อยๆไม่น่าเบื่อเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนังนะครับที่ดัดแปลงมาจากมังงะและทำออกมาได้ดีนะและหนังเรื่องนี้นะผมให้คะแนนไปที่7คะแนนเลยครับและเพื่อนๆที่ฟังสปอยเรื่องนี้นะครับหรือว่าเคยอ่านมังงะเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม และถ้าอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือกดปุ่มจอยเพื่อเข้าไปเลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลยนะฮะสนับสนุนผมเนี่ยแค่เริ่มต้นเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับก็เอาน้องปลาไปเลี้ยงให้โตได้เลยนะฮะและถ้าเพื่อนชอบฟังรีวิวหนังชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครและเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะและท่านนะครับก็ยังสามารถฟังคลิปสปอยอื่นได้จากตรงนี้ได้เลยนะคลิกลิงก์ที่หน้าจอได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
この街ももう終わりだ。